สวัสดีครับ วันนี้ CCR Channel ก็จะมาคลายความเศร้าจากเกม Eco กันนะครับ ในเกม Battlefield สองหนึ่งสี่สอง นะครับ อ่า ตอนนี้ยศผมก็นิดนึงครับ อ่า เล่นออนไลน์นะครับ ถึงได้ยศมานี่นี่นี่แล้วก็มีสิ่งปลดล็อกครับ อ่า โอเค มาดูซิว่าผมมีอาวุธอะไรมั่ง สิ่งปลดล็อก เงา ผมเล่นนี่ครับ นี่หน่วยจู่โจม ปืนก็ได้มาลูกซอง นะ อันนี้แสดงตัวทหาร แล้วก็ปืนจู่โจม เบานะครับ วอช อันนี้จู่โจมหนักครับ นี่มีสองสาย จะเอาสองปืนก็ได้ แล้วก็มีอะไร อ้าว ไม่มีแล้ว เล่นหน่วยนี้เป็น หน่วยหลักครับ อืม อะไร อ้าว ไปเลย ปกติผมจะเล่นเกมนี้ช่วงต้นต้นเดือนเมษายนนะครับ ช่วงก่อนสงกรานต์ อ่า ช่วงนั้นเป็นช่วงกำลังแบบร้อนๆเลยอ่ะ ก็คลายความร้อนด้วยเกมนี้แหละครับ แต่ว่าต้องมา เอ่อ คลายความเศร้าช่วงนี้ครับ อ่า โอเค เราจะเริ่มจากด่านไหนดี อืม ด่านไหนดี เอาด่าน ด่าน ด่าน ด่านนี้ แล้วก็ตามด้วยด่านนี้ โอเค ระดับนี้ครับของบอท อันนี้เล่น เล่นคนเดียวครับ เล่นกับบอทกัน ขอฟื้นฟูฝีมือก่อนครับ ไม่ได้เล่นนาน อันนี้ห้าสิบครับ โอเค เริ่มรายการเล่น อันนี้ก็เป็น Battlefield สองหนึ่งสี่สอง ครับ ก็ไม่ค่อย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อยมีพัฒนาอะไรมากๆครับ ก็มีข่าวมาว่าจะมี Battlefield สาม ออกมาครับ โอเค ภาคนี้คนไทยไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยเล่น ผมเล่นออนไลน์ก็เล่นกับฝรั่ง เป็นสงครามที่สู้ระหว่าง ยุโรป อี ยู นะครับ อ่า กับแปซิฟิก ผมเล่นแปซิฟิกนี่แหละ เล่นหน่วยจู่โจม อ่า เป็นสงครามแย่งชิงพื้นที่กันครับ อ่า ลากปืนใส่ ไรเฟิล อันนี้ที่ ตุ๊บตุ๊บที่ตุ๊บหัวใจครับ ที่ อะไร ปั๊มหัวใจอ่ะ ทำให้คนตื่นนะครับ ที่เพื่อนเราตายแล้วตื่นขึ้นมา โอเค เลือกจุดเกิด เงา โอเค เข้าร่วมหมู่รบ เอาอะไรดี อัลฟาบาโว ชาลี ชาลีเนี่ย อ่า คนเยอะไว้ก่อน อ่า โอเค ไม่เป็นหัวหน้าหมู่นะ ก็จะมีนี่ครับ เป็นผู้บังคับบัญชาได้ แต่ว่าผมไม่เอา ในโหมดออนไลน์เนี่ย ผู้บังคับบัญชาเนี่ย แทบไม่ได้ออกรบเลยครับ คือแบบอยู่แนวหลัง สั่ง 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 สั่งว่าให้บุกตรงนี้ ตรงนั้น นี่ครับแผนที่ เงาเงา โอเค ไปเลย โอ้ย ฮ่าฮ่า อ่ารถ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  จิตใจดีจริงๆไปรับระเบิดให้เรา ไปรับลูกระเบิดให้เรานะครับ ขับรถมากันเราโอ้โห กดชิปเพื่อวิ่งนะครับอ่าอันนี้เป็นปืนวอชปืนเบาปืนกลเบา ปืนกลเบาต่างกับสายปืนกลโอ้เดี๋ยวปืนกลหนักยังไงนะครับอ่าปืนกลเบาก็จะมีกระสุนเยอะกว่านะครับ แต่ปืนกลหนักก็ยิงเลยอ้าวโดนอะไรเนี่ย โดนฆ่าไงเนี่ยโดนระเบิดมันจะโดนระเบิดครับ โอเคเรายังยึดพื้นที่ไม่ได้ครับ ภาคสองหนึ่งสองเป็นอ่าใช่ใช่แย่งแย่งชิงทรัพยากรกันครับโอเคแล้วจุดเกิดที่เพื่อนเราแย่งชิงทรัพยากรสองฝ่าย วิ่งเลยไม่กลัวมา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 อู้ นะครับเป้าแดงๆนี่คือศัตรู อู้ เฮ้ยมาดิ โอ้ยเราโดน โดนบาดเจ็บแล้ว นะครับ จะบุกเข้าไปได้ไหมโอ้โดนระเบิดอีกแล้วครับโอเคเลือกจุดเกิดที่เพื่อนอ้าวลุยเลย อย่าเพิ่งตายถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเราตายเราก็เกิดไม่ได้นะครับเกิดเพื่อนไม่ได้ อ่ามันยึดพื้นที่เนี่ย โอเคเราจะโชว์ปืนไรเฟิลกันหน่อยเอาอย่าไปยึดพื้นที่ จะไปไหน ยึดก่อนดี ยึดยึดยึดอ่าทำการยึดธงครับ ยังยังยังจะเป็นธงอันนี้กำลังชักธงลงนะครับโอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ ชักชักชักสิชักไรเฟิล เพื่อนช่วยด้วยว้าวเพื่อนเราตกใจหมด ยึดยึดอ่ากำลังยึดขึ้นแล้วยิ่งคนมาล้อมรอบธงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแบบชักธงเร็วขึ้นเท่านั้นครับอ่าตอนนี้รักษาตัวเองครับนี่คือธงพยาบาลอู้อู้อู้ชักมีดมา ชุบเพื่อนชุบเพื่อน เงา โอเครักษาพยาบาลต่อ อู้เพื่อนรอด้วยรถรถ ข้าขอเป็นคนขับกันเอา เอา โอ้ยเพื่อน ลงจากรถกันเถอะอ่ามาบุก เฮ้ยทำไมเลือดเหลือแค่นี้ พระเจ้า ยึดธงครับทำการยึดธงต่อ อืมศัตรูไปไหนหมดเนี่ย นั่นไงนั่นไงเพื่อนเพื่อนรอให้เราอยู่โอ้อันนี้อันนี้คือถังระเบิดนะครับเอ้ยยิงมาก็ระเบิดเลย เฮ้ยทำไมชักช้า เสียวนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย อุ้ย โอ้มันเกิด ปืนสั้น โอ้โดนมีด หืม เกิดตรงฐานที่เรายึดครับ เราจะมายึดกันต่อ อ๋อ ภาคนี้ต่างจากภาคก่อนๆที่เป็น Battlefield สอง นะครับ ก็ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ก็จะมีโหมด Titan นะครับ เป็นยานบินวูอยู่บนฟ้า อ่า แต่ว่าโหมด Titan เล่นกับบอทไม่ได้ครับ ต้องเล่นออนไลน์กับผู้เล่น ตัวละครก็น้อยลงครับ เหลือแค่สี่ตัว เป็นการตามในเรื่องเลยครับ คือแย่งชิงทรัพยากร เพราะทรัพยากรไม่มีอีกแล้ว โอ้ย เพื่อนไปไหนอะ ไม่เชื่อ อันนั้นคือ Walker นะครับ คือหุ่นยนต์เดินได้เงาเงาเงาโอเค ไว้ผมเดี๋ยวจะขับให้ดู ตอนนี้ขอยึดก่อน ไอ้ยา มีด ข้าเกลียดมีด เอ้ย ตายตายตาย โอ้ ไม่ไหวครับ โดนลุม โอ้ ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ ทำไงเนี่ย เพื่อนไม่ยอมบุกมาช่วยสักทีโถ โดนบอทลุมก็ไม่ไหวครับ อ่า อันนี้สามารถปรับให้ยิงทีนัดได้ครับ เนี่ย เงี้ยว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  เพื่อนตายอีกแล้ว อ่า ศัตรู ชุบชุบชุบเพื่อน เออ ลุยกันเพื่อน
Отлично, спасибо.
เฮ้ย หวัดดี ทีมคิวซะงั้น เอา เอา ชุบผิดคน โถ่เว้ย ระเบิด ฮ่าฮ่าฮ่า เต็มเลย อุ้ย ตุย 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 มา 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 ทำไมผมไม่ชักไรเฟิลเนี่ย เอ้า ตายอีกแล้ว เฮ้ย ที่ชุบ เงา ช่วยด้วย โอ้ Walker มาเอง Walker ก็สู้ไม่ไหวครับ เอาปืนกลยิง Walker ไงก็ไม่ลด มันเป็นเหล็กครับ เป็นหุ่นยนต์ ก็ต้องใช้เครื่องต่อต้าน ต่อต้านเครื่อง เครื่องยนต์นะครับ เป็นจรวดยิงเงี้ยวเงี้ยวใส่ ไม่ก็ไปที่ใต้ Walker ครับ มันจะมีจุดอ่อน แล้วก็ปืนซัดซัดใส่ ตรงเป้ามันนะครับ มัน คือมันรูปร่างเหมือนคนนะ ยิงตรงเป้ามันนะครับ เงี้ยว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  อ่าวอลเกอร์ระเบิดแล้ว เพื่อนเราทำงานดีมาก ยึดยึดทำไมไม่ช่วยกันยึดเนี่ย มันจะไปยึดฐานใหญ่ศัตรูเลยเหรอ โอ้ ยึดที่นี่ก่อนดี เฮ้ย โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นของเราแล้ว แปซิฟิก แปซิฟิก เฮ้ย ชิง รักษา อ้าวว่าไงเพื่อน เรารักษาเพื่อนเราก็จะได้คะแนนด้วยนะครับ ชิง โอ้ ขว้างระเบิดมาแล้ว หนีสิ บุกทางนู้นดีกว่าไหม โอ้เพื่อนตายเต็มเลย โอ้ ต้องชุบชีวิต อย่าพึ่งไปเกิดนะเพื่อน ช่วยกูก่อนเอา ศัตรูทั้งนั้นเฮ้ยเพื่อน เอา เฮ้ย อย่าพึ่งไปเกิด ช่วยกูก่อน เอาตื่น เอา ตื่น อ่า เราถึงฐานศัตรูกันแล้ว อู้ เจาะอีกแล้วเนี่ย มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ขึ้นไปยึดธงอยู่ด้านบนครับ แนวแนวแนวต้องระวังดีๆครับ อาจจะมีกับระเบิดอยู่ มันชอบวางไว้ ยึดธงนี่ไงระเบิด อันนี้เป็นระเบิดกดครับ อ่า ไม่กลัวระเบิดกด มอบ เฮ้ย ต้องให้มันยิง เฮ้ย เอาเพื่อนเราไปไหนอะ โอ้ฐานนี้ก็โดนยึดด้วย โอ้ ป้องกันกันยังไงเนี่ย บอทเกมนี้มีความสมจริงมากเลยนะ แบบผมเคยอะอยู่บนหอคอยนั่นแหละครับ ผมก็ยิงยิงเอาเอาเอาไรเฟิลยิงมันลงมาจากด้านล่าง ยิงแบบมันตายทั้งทีมหลายรอบเลยอะ ทีนี้ มันก็แบบยิงผมไม่ตายสักทีเนี่ย ยิงจากมาบนหอคอยวันนี้ ตอนผมเล่นฝ่ายนู้นนะครับ ยิงลงมา มันก็บุกไม่ได้สักทีนะ จนครั้งหนึ่งมันบุก เข้าไปได้ครับ มันยิงผมตายแล้วมันก็ยิงศพผมซ้ำอย่างเงี้ยเหมือนคนเล่นไหมล่ะ แบบแค้นมากแบบยิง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 ซ้ำกันอย่างเงี้ย โอ้ สมจริงมาก อันนี้เป็นเครื่องสำหรับ ชิงยิงเครื่องจักรนะครับ ก็จะยิง ปุ้มอย่างนี้ เอาไว้ยิงคนก็ได้ครับ อันนี้คือล็อกเล็งเป้า ค่อนข้างหนักครับเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ช้า เฮ้ย โอเค ขึ้นไป นะ มีเป้าแดง บุกทางไหนก็ยากอ่ะ ไอหอคอยนี่
The station nearby belongs to your enemy. Destroy it to prevent the enemy commander from using strikes on your team.
โอ้โห ฮัลโหล อืมโดนระเบิดสายฟ้า ระเบิดระเบิดสายฟ้า เอาไว้ ทำให้เครื่องจักรแบบทำงานไม่ได้อะครับ อู้ ไรเฟิลจงออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า เจอกันหน่อย ปฐมพยาบาล ปฐมพยาบาล หากำบัง หากำบัง กำบัง ที่โล่งนี่แหละ กลัวมีด กลัวมีดที่สุดเลย นี่ผมเอาปฐมพยาบาลวางไว้ที่พื้นครับ มันก็จะรักษา นี่ที่เรากดสองอัน มันก็จะรักษาเร็วขึ้น ระเบิด เพื่อนจ้าอยู่ใน โถ อ๋อ เพื่อนไปบุกที่หอสองคนแล้ว ลุย ชิง ไอ้ ใครมันยิงเรา ฮ่าฮ่า เพื่อน ข่าวชุบเจ้าแล้ว
Разряд! Потом сочтемся.
ไม่ใช่เพื่อน ยิง อ่า เรายิงแล้ว
Задай.
เรายังไม่ยึดธงไปดูบนนี้กันดีกว่า
Отлично. Спасибо.
โอ้ มันจะสูงแค่ไหน แนว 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 โอ้ มันตายหมดทีมแล้ว ยึดธงเลยเพื่อน อ้าว ยึดแล้วครับ อ้าว เหมือนจะชนะแล้วนะครับ มันก็เกิดไม่ได้นะครับ โอเค มาดูบนนี้ อู้ เอเวอเรสต์ เรื่องไงเนี่ย อ้าว กำลังจะไปดูหน้าผาสักหน่อย โอเค จบเกมด่านนี้ครับ